สวัสดีค่ะ วัฒนธรรมไทยและประวัติศาสตร์ถือเป็นสิ่งที่เชิดชูคุณค่าความเป็นไทยมาอย่างยาวนานค่ะ รายการความหวังสร้างกำลังใจวันนี้ เราจะไปติดตามโครงการปรับปรุงพิพิธภัณฑ์เจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีค่ะ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต เป็นสถานที่ในการเก็บรวบรวมศิลปะวัฒนธรรมไทย ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อให้นักเรียนและประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสเข้าไปศึกษาหาความรู้ค่ะ โดยได้มีการออกแบบและตกแต่งเรือนไทยไม้สักทองจำนวนสามหลังด้วยกันค่ะ
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ตั้งขึ้นด้วยจุดประสงค์สองประการ หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจริญพระชนมพรรษา ห้าสิบ พรรษา และในปีนั้นเป็นปีที่โรงเรียนบดินทร์ครบรอบ ยี่สิบห้า ปี หลังที่หนึ่งคือเรือนเจ้าพระยา อันประกอบด้วยข้าวของเครื่องใช้และศาสตราวุธของเจ้าพระยา เรือนที่สองชื่อเรือนศิลปะนิทัศน์ อันเป็นเรือนเกี่ยวกับเรื่องราวในสมัยรัชกาลที่สาม และเรือนที่สาม เรือนรัชดาบดินทร์เป็นเรื่องราวของภายในโรงเรียนบดินทร์เดชา
ผมรู้สึกภาคภูมิใจที่มีพิพิธภัณฑ์นี้ เพราะว่าผมสามารถรู้ได้ว่าประวัติของท่านเจ้าพระยาบดินทร์เดชาเป็นอย่างไรบ้าง หวังว่านักเรียนบดินทร์เดชาทุกคนนะจะมีความรู้สึกภาคภูมิใจแบบผมที่ได้มีพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับ
ความรู้และคุณค่าความเป็นไทยเราควรสืบสานต่อไปให้กับลูกหลานของเราค่ะ เพราะทุกความหวังเราสามารถสร้างกำลังใจให้ได้ด้วยการหยิบยื่นโอกาสให้กับพวกเขา ต้องขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ที่สร้างความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย แล้วกลับมาติดตามชมรายการได้ใหม่ในครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย